โอเค สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเป็นสาย Mei แท้ง โดยพลังชิ้นแรกที่เราจะเอาไปก็คือเกราะน้ำแข็ง ความสามารถของเราก็จะเป็นเกราะ เสบียงสนาม แล้วก็ชิ้นสุดท้ายเป็นอุปกรณ์แปลงพลาสมาเมื่อเรามีดูดชีวิตนะเกราะน้ำแข็งคือเมื่อเรายิงเมื่อคลิกซ้ายปกติของเราจะทำให้เราเพิ่มเกราะถาวรขึ้นมา ห้าเปอร์เซ็นต์ โดยก่อนนี้จะ reset ในแต่ละรอบและสูงสุดได้ที่ หนึ่งร้อย หน่วย ในราวสองราวสองผมจะซื้อเป็นเสื้อเกราะพลังชีวิต แล้วก็ไฮดรอลิกนะครับโครเซต และอาจจะขายเป็นเสบียงสนาม หรือว่าอุปกรณ์พลาสมาทิ้งก่อน ถ้าเกิดเรายังไม่มีเงิน แต่ถ้าเกิดมีก็ออกเซตแบบนี้ก็โอเค ในราวสามราวสาม skill ที่เราจะเพิ่มขึ้นมาก็คือเรายิงไกลขึ้น ด้วยชิ้นนี้แล้วเราก็ไปเพิ่มเป็นชาดาวอังคารนักเยียวยา นี่คือ build ในราวสามของเรา โดยในราวสี่ราวห้าเราจะเพิ่มเริ่มเพิ่มเป็นของม่วงเรื่อยๆ ซึ่งของม่วงที่เราจะใช้ก็จะมีสองแถวท้ายทั้งหมดเลย ยกเว้นม่านน้ำแข็ง แถวพวกนี้เราจะใช้หมดเลย โดยจะเริ่มขายแล้วค่อยๆซื้อ ผมจะเลือกเป็นสนามลดพลังอันนี้ไปก่อน ชิ้นม่วงชิ้นที่สองแล้วถ้าเกิดพอมีเงินก็จะซื้อชิ้นที่สามชิ้นที่สี่โดยอาจจะเป็นชิ้นนี้อาจจะขายชิ้นนี้เพื่อออกชิ้นนี้ต่อแล้วขายชิ้นนี้ชิ้นสุดท้ายออกเป็นชิ้นนี้โดยในราวห้าและราวเจ็ดที่เราควรซื้อก็คือภูเขาน้ำแข็ง ชิ้นนี้ skill shift เพื่อ slow ศัตรูรอบๆ เราจะไม่ใช่สายโจมตีศัตรูหรือว่าเก็บ kill ศัตรูที่แป๊บๆฆ่า แต่ว่าจะเป็นสายก่อกวนศัตรู โดยการเปิด wall หรือว่าการยิงธรรมดาเพื่อ slow ศัตรูใน fight แล้วเราจะอยู่ใน fight ได้นานมาก โอเค จะเป็นยังไงในเกม เดี๋ยวผมจะตัดให้ไปดูในไฮไลท์แล้วกันว่า Mei build นี้ยืนได้นานขนาดไหน
โซเยอร์ไม่ตาย สวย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 จ้าสวยจ้าสวยจ้าน้องชาย น้องชาย
ถึง เอาไม่ได้ มันไม่มีอัพ skill ดีว่าจะตาย
เฮ้ยมันตีกูฟิวทีจัดเลยเกม
เกนจิเกนจิ ดีว่าอยู่ในอยู่ในซอง ดีว่าอยู่ในฟอร์ หลังเข้าหลังเข้า
มาโยกอยู่ในฟอร์
ชนะชนะ
เบนจิ
ยึดจุดยึดจุด
เฮ้ยอะไรอ่ะใครเบียดกูเนี่ย เฮ้ยทำไมมันเอากูอย่างเดียวเลยวะดีว่า ไม่ไหวใช้ ตายรัวๆเลยน่ะ ไม่ก็ เฮ้ย โอ้โห
เอา
โอ้ยดึงแล้วโอ้ยดึงแล้ว เอาล่ะมาล่ะ
มีอีกตัว อือฮึ
ดู โดน อุ้ยมันไม่ตาย ดูว่าดีว่าเอากูอีกแล้วดีว่ากูอีกแล้ว เดี๋ยวนี้แม่ง แม่งดีจัด เราเข้าใหม่มาเราเข้าใหม่มา
เข้าเข้าเข้าไปยึดจุดไปยึดจุด
โอ๊ยโอ๊ย
ตัวเดียว
มามาเอ็มบอทมาเอ็มบอทเอ็มบอท โอ้ฟัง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 
ยึดจุดยึดจุด
สวย
สุดสุดสุด อืม
ขวามา
สวย อืม
อ๋อเชิดเชิดเชิด
โอ้
สวยสวยจัดลูซิโอ
ดีว่าด้านใน โอ้โห
อุ้ยไอ้ชิดีว่ามาอีกแล้วโอ้
ดีว่าตาย
ยับบอกยับ เดี๋ยวตายกันเดี๋ยวตาย
จริงๆตายจริงๆตาย
ไป ไปซับตายไปซับ ยิงฟรีอย่างไรไม่มีใครไปซับอ่ะ
โอ้โห อืม
fucker motherfucker โอ้โห
มาดีดอก โอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่ออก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 
เร็วเร็วเร็วลูซิโอ ดูเพื่อน
มันไม่ตายมันไม่ตายนิดเดียว
โอ้โหติดบอลไป โอ้โห
โอ้โหสุดยอด